สวัสดีครับ พบกับ PROF. Ester ได้ใน SD Gundam G Generation Eternal นะฮะ วันนี้พบเอสจะมาสาธิตการเคลียร์ Over On ร่าง Armor Form ในระดับ Expert กันนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer จากที่พบเอสได้ลองเล่นดูนะ อันนี้ขอคิดแบบสายเปย์แล้วกันเนาะ โดยสไตล์การเล่นจะเน้นแบบทีม One Shot Killer และพบเอสใช้แค่ตำแหน่งดาบ 2 คนได้แก่ Strike Freedom Gundam X ร่าง 3 ดาวกับคิระยาโบโต ดาบ แล้วก็ Sazabi X 0 ดาวกับชาแอสโนเบิลนะฮะ แล้วก็อย่าลืมยานแม่ลาคัก อันนี้แค่0 ดาวเลเวล100นะจ๊ะ ใช้กันอยู่แค่ 2 ตัว แล้วก็เซตทีมแบบ formation นี้นะจ๊ะ จากนั้นก็เตรียมออกยานได้ เนี่ย เราก็แค่ไปคิว Armor Form เนาะ เริ่มแรกที่เราจะทำก็คือนี่ บัฟนี้ไว้ เปิดสเวให้พร้อมนะจ๊ะ แล้วก็นี่ จริงๆกดอะไรก็ได้นะ เนี่ยแล้วแต่เลย อยากจะกดท่าเท่ๆก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสมาก เนี่ยพยายามเนี่ยจากการคิวพวกตัวจอรอหลวดให้เยอะที่สุดเนาะ ปึ๊บนี่ ตรงนี้เลย พยายามยืนดูวิถีกระสุนที่ไกลที่สุดแก นี่ แล้วยิงใส่ตรงนี้ไปเลย ที่พบเอสต้องปั๊บสเวย์เพราะว่าถ้าโดน damage คะแนนก็อาจจะนั่นด้วยได้ จากนั้นนี่ เอก็ให้ตาชาทำนี้ รับเข้าไป ไม่ต้องอะไรละฝ่าตรงกลางไปเลย และเดินขึ้นไปประกบตรงนี้ ถ้ายังไม่พอ ก็แค่คิวสักหนึ่งคน แล้วเช็คกันก่อน นี่คะแนนก็ขึ้นเนี่ย เอาแค่ 10,000 พอเนี่ย แล้วก็เช็คดูว่าทำอะไรไปบ้างเนี่ย มันก็จะมีแค่นี้ เพราะว่าถ้าโดน damage take ขึ้นมากขึ้นอ่ะ คะแนนจะลดลงนะ นี่ต้องระวังให้ดี นี่แหละคือการให้เอา Strike Freedom ไปเปิดก่อน แล้วก็ buff สเวไว้ และจากนั้น แล้วก็ finish เขาซะ
貴様の存在自体がすでに危険。
ใช้เวลากันเพียงแค่นี้เองจ้า ไม่นานใช่ไหมนี่ เนี่ย พี่ชาเอสยัง60อยู่เลยแก แล้วก็อาจจะ auto สักหน่อยเนาะแจกแค่3พอ เพราะว่ามันยังมี อย่างอื่นด้วย ส่วนใหญ่ถ้าผ่าน Expert กันได้ก็ไปนี่ต่อเลยเนี่ย แล้วก็อย่าลืมไป mission ตรงนี้นะ
一つずつ進めていきましょう。
เนี่ย มันจะมี mission ให้พวกคุณเนี่ย
千里の道も一歩から
ต้องไปรับเนี่ย
です。
Over.on Armor Form นะตรงนี้ด้วยเนี่ย ต้องเล่นระดับ Expert 15 ครั้งเนี่ย ผ่าน Expert ได้นะ ก็ควบตรงนี้ได้เลยสำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วแบบมี One Shot Kill ก็ สามารถเข้าไปดูในระดับ Expert และทำตามคลิปนี้ได้นะฮะ แล้วก็พบกันใหม่ในด่านต่อไป สวัสดีครับ